ทำไปอะไรอย่างเงี้ยทำไป ทีนี้ก็ก็เลยอ่ะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะก็ไม่เข้าใจหรอก ทีนี้อ่ะ อ่ะทำได้ทำ ดูใครจะทำอะไรก็ไม่ดูนะคะก็จะมีลงรูปภาพนิดหน่อยเวลามีงานมีอะไรมีงานตามอ่างานบุญงานแต่งอะไรที่บ้านอะไรก็จะลงนิด วันนี้วันเสาร์นะคะบางคนก็อาจจะหยุดงานนะคะแต่บางคนก็ไม่ได้หยุดนะคะทำงานเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆคนไหนผ่านมาก็แวะให้กำลังใจด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีคุณจินตนานะคะใจสว่างขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจวันนี้คงจะเจอเพื่อนได้เยอะอยู่หน้าฟีดนะคะ มะขออร่อยนะคะ ขอบคุณนะคะคุณพี่สมรักขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจเนาะนางว่าเมื่อก่อนก็ทำงานพอเลี้ยงหลานก็มาขายของก็หลานเดี๋ยวนี้เขาสิบ นี้อ่าแต่ก็ไม่ได้ดูใครนะคะไป ไปอ่าตลาดเมื่อวานฝนก็ตกตกตั้งแต่ แถวอ่า นิมิตใหม่ ใครเนาะใครเนาะคอมเมนต์ด้วยนะคะแม่เขียนเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีแม่เขียนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะเราตรวจสอบแต่ก็ไม่รู้ว่าวันไหนก็จะจำหน้าไม่ได้นะคะสวัสดีชาว Facebook ชาว เอ ไอ นะคะอ่าคุณ เอ ไอ นะคะสวัสดีอ่าชาวเรียวทั่วโลกด้วยนะคะวันนี้ก็มา เหมือนเดิมถ้าสมมุติว่าอ่าอ่าแวะอ่า เดินทางก็ แวะเยี่ยมอะไรอย่างนี้บ้านเพื่อนก็เจอก็แวะนะคะไม่มีการ ขายของอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนน่ะรู้ว่าเขาขึ้นเวทีตรงนั้นบางทีเห็นที่ story ยังจะเข้าไปหายังไม่เจอเลยนะคะเห็นว่าคนนี้แวบๆอยู่นะ story พอเรา อ่าพี่เห็นว่าคุณน้องใส่ชุดคลุมเนาะ ก็เห็นอ่าว่าแต่งตัวเหมือนอ่าไม่ใช่ชุดคลุมมาสวยแต่ว่าว่าเหมือน อ่า ปุ๊บก็ปิดปิดไปตลาดไปอะไร แต่เดี๋ยวนี้ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถึงเย็นนั่นแหละ แต่มันก็มีเป็นบางวันที่แบบว่าลูกค้า มันเดี๋ยวมันก็จะกระจ่างไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆเนาะศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่เก่งเนาะเราไม่เก่งโซเชียลเนาะไม่เก่งทุกอย่างที่จะเป็นอะไร กับพ่อแม่เขาก็โตแล้วใช้งานได้แหละตอนเล็กๆโอ้โห ทั้งอุ้มทั้งอ่าสะพายอ่ะไปตลาด ตรงไหนอ่ะ ก็พ่อแป๊ะพ่อแป๊ะไปปอยนะคะทีนี้หยุดเดี๋ยวตอนบ่ายก็น่าจะมากลางคืนตกทุกคืนนะคะ บางทีกลางวันก็ช่วงประมาณอ่าบ่ายๆก็ตกบางทีก็ ผ่านกันหมดแล้วเนาะ อ่ายายเรื่องยังอ่ารอตรวจสอบอยู่ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะวันนี้ก็ทำงานนึกว่าจะไม่มีลูกค้าเลย สามขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณที่เป็นพลังบวกนะคะ เพื่อนๆคนไหนผ่าน อ่าอะไรมาให้กับคลิปยาวเขาก็บอกว่าเราก็ทำโบนัสไป อย่าไปหัวซาเดี๋ยวถ้าเขาส่งมาเมื่อไหร่เราค่อยมาทำเขาว่าอย่างนี้เนาะก็คงจะเป็นแบบนั้นเนาะ สวัสดีคุณสุพนิษนะคะไม่ได้เข้าหาเลย <laughs> เมื่อวานอ่า เมื่อวานไปตลาดเนาะช่วงประมาณอ่า สามโมงนี่แหละไปจนกลับมาก็ทุ่มกว่า บางคนก็ผ่านนานมากแล้วแต่ก็ยังไม่เบิกตังค์ได้เลย <laughs> ตั้งแต่รุ่นรุ่นยายเรืองอ่ะที่ยังไม่ผ่านก็ผ่านตั้งเป็นอู้เป็นปีก็ยังยังไม่ได้เลยเขาว่าอย่างนี้ เพื่อนเมื่อก่อนน่ะจะเห็นเลยเนาะเวลาขึ้นเวทีน่ะเขาจะขึ้นหน้าสตอรี่หมดเลยเดี๋ยวนี้ไม่เห็นนะไม่มีนะคะ เมื่อก่อนน่ะตื่นเช้ามานี่จะแดงไปหมดที่จริงทุกวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะเพื่อนๆอ่าให้กำลังใจกันเนาะ เดี๋ยวนางจะขออนุญาตเดินปิด ปิดร้านก่อนปิดข้าง มีอยู่แต่ว่าหาบ่หลายสัมเพลินบางเทื่อเวลาเห็นงานมันก็หลายกว่า สวัสดีค่ะสวัสดีคุณวิมลนะคะขอบคุณหลายๆค่ะคิดถึงเพื่อนทุกคนจ้าเพื่อนว่า ก็ไม่ได้คุยเนาะไม่ได้นั่งคุยไม่ว่างเนาะวันนี้ก็ได้ลงเวทีแล้วนะคะพี่สมรักแล้วก็เพื่อนๆทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ทุกกำลังใจที่มาให้กำลังใจยายเลืองนะคะก็เพื่อนๆอ่ะทั้งเก่าทั้งใหม่ก็แวะเวียนให้กำลังใจใครว่างก็แวะได้นะคะใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแต่ละ ก็ขอบคุณมากมายนะคะ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ว่าจะกินอะไรดียังคิดอยู่ ขายของอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนน่ะรู้ว่าเขาขึ้นเวทีตรงนั้นบางทีเห็นที่ story ยังจะเข้าไปหายังไม่เจอเลยนะคะเห็นว่าคนนี้แวบๆอยู่นะ story พอเรา ทำกับข้าวนะคะ ตรงเวทีแล้วค่ะฝนก็จะมานะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณที่อ่ามาส่งพลังบวกก็ดีใจด้วยถ้าผ่านก็ขอให้โกยเงินพี่มาร์คให้ได้เยอะๆนะคะ หลายขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะคะวันนี้อ่าเป็นพลังบวกนะคะเป็นพลังบวกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เป็นพลังบวกค่ะเพื่อนๆคนไหนผ่านมาก็ แวะให้กำลังใจนะคะคุณน้องพัดสอนคนสวยแล้วก็คุณรัชนีก็คนสวยเหมือนกันนะคะขอบคุณ วันนี้ก็ยืนยันตัวตนเหมือนเดิมนะคะ ช่วงหลังๆหลังๆจากอ่าอ่ามาประมาณเดือนหนึ่งหรืออะไรเนี่ยเนาะเดือนหนึ่งสองเดือนก็รอตรวจสอบหลายคนบางคนสามเดือนก็มีนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ คุณสวัสดีคุณเข็มพรค่ะ เป็นยังไงบ้างอ่าไม่ได้เจอกันนานมากแล้ว ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะก็ ขึ้นเวทีทุก ทุกวันนะคะบางทีก็อาจจะเลทเลท นะคะเก่งให้กำลังใจกันนะคะ เราก็อยากผ่านแต่นางก็ผ่านหกหมื่นนาทีนางก็ถือว่านางอ่าสำเร็จที่อ่าเราผ่านเข้ามาหกหมื่นนาที ค่ะ คุณณัฐกรพนาอันอยู่บ้านน้องแวงอยู่บ่จ้ะอ่าอ่าผู้ใดเนาะอ่า อ่าถ้าว่าเห็นกับผู้จัก ค่ะก็อ่าเป็นเดือนกว่าแล้วนะคะรอตรวจสอบแต่ก็ยังไม่ผ่านนะคะก็อ่าทำไปนะคะทำงานไปนะคะวันนี้ก็สวัสดีชาว เฟซบุ๊ก มันเดี๋ยวมันก็จะกระจ่างไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆเนาะศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่เก่งเนาะเราไม่เก่งโซเชียลเนาะไม่เก่งทุกอย่างที่จะเป็นอะไร ว่า อ่า แต่ว่ารอตรวจสอบนะคะ จ้า ทำไปนะยายอย่าไป ใส่ถุงใหญ่เนาะใส่ไว้ก็ค่อยเอาออกมาใช้วันละหน่อยวันละหน่อยก็ใช้ได้เยอะทีนี้ เมื่อวานน่ะ เลื่อนหาไม่เจอคุณสุพนิษฐ์น่ะมันเป็นแบบนั้นจริงๆไปกับคลิปอะไรก็ได้นะถ้ามันนานๆจริงๆยายเรื่องอาจจะไม่ทำก็ได้คลิปอ่ะอ่าถ้ามีโบนัสให้อย่างเดียวยายเรื่องก็จะทำโบนัสไปนะคะก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ถ้าคุณไม่ให้มาก็ไม่ เนาะถามว่าหวังไหมหวังที่จะผ่านก็พอผ่านแล้วก็ยังรอตรวจสอบก็ไม่รู้จะยังไงเนาะคุณแม่เนาะก็เดี๋ยวนี้นะอ่าวางไว้ก่อนก็ได้ ยังไม่ผ่านเลยนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะคุณสุภัตราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่นะคะก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณ คักประไดแบบว่าบางทีห้าไปตลาดไปยังฝนตกมันกะอ่าบางทีกะ มันบ่คืออ่าย่ามแรงเด้ คุณร่วมนะคะทักทายคุณวิมลเด้อคุณร่วม ทักทายอะค่ะเพื่อกับผ่านแต่โดนเลยล่ะ ตะกี้ก็เห็นขึ้นไปดีพลอพลอเดี๋ยวนี้บ่เห็นแล้วผ่านแล้วก็ว้ายสบาย บ่ต้องมานั่งอ่าไล่เนาะ น้อย อ่าขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนางก็ยังอ่าอยู่ที่เก่านี่แหละหนองจอกจะอยู่อ่าจนกว่าจะย้ายกลับบ้านนะคะตอนนี้ก็ เพื่อนๆคนไหนผ่านมาก็แวะให้กำลังใจด้วยนะคะใครที่ไม่ได้ขึ้นเวทีก็ไม่เป็นไรวางไว้ก่อนนะคะถ้าสมมุติว่ามีอะไรที่เขาให้มาก็ทำไปก่อน คนละเดือนนะคะแต่ก็มีคนผ่านเหมือนกันประมาณสองอาทิตย์หรืออะไรสิบวันหรืออะไรแต่มีผ่านแต่ผ่านน้อยมากที่ได้ยินข่าวนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ อ่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ผ่านเข้ามาคอมเมนต์ให้นะคะค่ะมาช่วยอ่ะ เป็นกำลังใจนะคะขอบคุณคุณสิริพงษ์มากๆนะคะ ทำนี่ก็เลยว่าลองขึ้นสายๆดูหน่อยเผื่อเพื่อนอ่าคนที่ อ่าเขาอ่าว่างช่วงสายๆก็จะให้กำลังใจเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอให้ผ่าน วันนี้ก็ยังอยู่หนึ่งโปรไฟล์นะคะหนึ่งโปรไฟล์ก็ขอบคุณมากมายนะคะ เน็ตอ่า เน็ตหลุดนะคะ เชื่อมต่อไม่ไม่ได้ ว่าจะอยู่ให้ลงอ่าเวทีให้ครบ บรรยากาศมัน <laughs> แต่บางทีก็พอใกล้จะไปนี่เห็นขึ้นละเปิดไว้อันนั้นน่ะดูได้เยอะนะคะ อ่า เป็นแบบสบายไม่ต้องแบบอ่าร้อนเนาะ แสงแดดก็ไม่มีนะคะขอบคุณนะคะพัดสอนนะคะขอบคุณคุณน้องพัดสอนคุณสิริพงษ์และก็เพื่อนๆทุกคน อ่าค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณอ่ามากมายนะคะคุณน้องพัดสอนขอบคุณอ่าเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจเนาะขอบคุณมากมายแล้วหรือว่าอาจจะทำธุระไปวัดไปอะไรกลับมาแล้วอะไรอย่างนี้ก็จะได้เจอเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ นะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะมาช้าแต่ แต่ปกติน่ะที่หนองจอกอ่ะเมษาเขาก็จะมาเนาะแต่ปีนี้อ่ะเมษาพฤษภาก็ยังไม่นะยังไม่มามิถุนา มิถุนาถึงจะมานิดเดียว ไม่มานอ่าเดือนแรกก็เดือนแรกก็ไม่รู้เรื่องเนาะก็ไม่ค่อยได้ทำ แล้วหรือว่าอาจจะทำธุระไปวัดไปอะไรกลับมาแล้วอะไรอย่างนี้ก็จะได้เจอเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ นะคะขอบคุณทุกกำลังใจสงสัยไปทุ่งนาอีกแน่เลยนะคะ วิดีโอนางน่ะมีมีโฆษณาทุกอันเลยแต่ทีนี้ แล้วก็คลิปยาวอ่ะวันนั้นนางก็ไม่เข้าใจอย่านางกลัวว่ามันจะผิด สักทีนะคะนานและเดือนกว่าแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่เข้ามาในห้องไลฟ์นะคะขอบคุณมากมายนะคะเป็นพลังบวกนะคะคุณแม่เขียน นิดเดียว ไม่หมานอ่าเดือนแรกก็เดือนแรกก็ไม่รู้เรื่องน้องก็ไม่ค่อยได้ทำ ไม่ได้ทำวันเดียวอ่ะทำมันนานมากเนาะเป็นสิบสิบปีแบบทำอย่างเก่าอ่ะ ทีนี้อ่าร่างกายมันก็เหมือนว่า อ่ะ ถามว่ามันเหนื่อยมันก็ไม่เหนื่อยนะคะแต่ว่ามันเวลาหลับนอนอ่ะผ่านแล้วหกหมื่นนาทีนะคะแต่ก็ยังไม่ผ่านรอตรวจสอบนะคะเป็นเพราะเหตุอันใดก็ไม่ทราบนะคะก็อ่าเพื่อนๆทุกคนก็หลายคนอยู่นะคะก็ ขอบคุณมากมายนะคะที่มาส่งพลังบวกเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะบ๊ายบาย อ่าทีนี้ ก็เลยมาเล่าให้ฟังเนาะ โอเคแต่เมื่อไหร่เขาไม่ได้ขึ้นเวทีเลยนะแต่เขาผ่านแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อยเป็นยังไงมั่งอยู่ที่ไหนเอ่ยวันนี้นางก็ขายของเหมือนเดิมนะคะก็ทำกับข้าว อ่า สวัสดีคุณพัดสอนด้วยนะคะคุณรุ่งทิวาสวัสดีนะคะขอสวัสดีคุณกรุงแขด้วยนะคะทักทายเด้อคุณกรุงแขก็ อ่าเป็นเพื่อนกันนะคะใน อ้าวตกกลางวันมั่งกลางคืนมั่ง ตกไปแล้วรอบนึงค่ะ คุยไปคุยมาก็คอ มาฝนแต่ก็มาน้อยแต่มาช่วงช่วงเดือนนี้สิงสิงหากรกฎาเนี่ยก็จะตกเยอะนิดนึงนะคะเป็นธรรมดาเนาะหน้าฝนก็ นางก็ว่า นี้ก็เลยอ่าก็เลยนั่งคุยอ่าได้คุยหน่อยช่วงบ่ายนะคะช่วงเช้าไม่ไม่ไม่ว่างเลยนะคะ ก็เลย ก่อนเที่ยงก็ไม่ว่างไม่ได้ดูหาใครเลยวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆเป็นพลังบวกนะคะเพื่อนๆคนไหนผ่านมาก็แวะให้กำลังใจด้วยนะคะขอบคุณมากมาย แต่ย่ามใดมันจะเป็นเนาะมันล่ามันล่าไปเองนะบริเวณว่าเฮาบ่อยากเบิ่งบ่ตอบคอมเมนต์เด้บางทีสองทุ่มปุ๊บนี่ย่ามฝนเนาะมันอากาศมันก็เย็นๆมันก็ ว่าเล่นๆแต่ทีนี้ผลตอบรับมันก็ไม่ค่อยจะโอเคก็วางมือก็ได้แต่ถ้าได้โบนัสมาแบบตลอดไปอย่างเงี้ยยายเรืองก็ว่าโอเค ถ้าทูให้มันได้ตลอดยายเรืองก็ทำโบนัสไปไม่ อ่าเดี๋ยว ว่าเดือนนี้เดือนนี้ก็คงไม่ได้ไป เดี๋ยวน่าจะปีใหม่น่าจะไปนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณรัชนีนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆขึ้นเวทีช่วงบ่ายๆนะคะวันนี้ก็ เหมือนเดิมวันละหนึ่งชั่วโมงนะคะตอนนี้ว่างนะคะวันนี้ก็ ยืนยันตัวตน เช้าก็พ่อแป๊ะพ่อแป๊ะไปปอยนะคะเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวตอนบ่ายก็น่าจะมากลางคืนตกทุกคืนนะคะ บางทีกลางวันก็ช่วงประมาณอ่าบ่ายๆก็ตกบางทีก็ฮะ ที่มาให้กำลังใจ เพจใหญ่ๆก็พูดนะเพราะว่าเขามันไม่ได้อะไรแล้วก็วางไว้ก่อนเขาว่าอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ยายเรืองบอกว่าถ้าถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งที่ที่แบบว่าขาด น้อยมากๆจากสมมุติว่า อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็ประมาณอ่าเข้าไปก็ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าคนก็เยอะมากเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะถ้าใครผ่านมาก็แวะให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เข้าก็ขออภัยด้วยนะคะอาจจะ อ่าบางทีเวลาน่ะลืมโดยมากเพราะว่าเยเรืองทำทำงานอยู่กับการที่แบบมีลูกค้าเนาะ บางทีบางทีเพื่อนขึ้นอย่างเงี้ยเรายังไม่ได้ดู ขอบคุณมากมายนะคะ ที่มาส่งพลังบวกเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะบ๊ายบาย อ่าทีนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังเนาะ โอเค ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆกำลังใจที่ดีก็คืออ่ามีกำลังใจทำงานนะคะก็ยายเรืองก็เต็มที่กับ นะคะคึมๆนะน่าจะทั้งวันเดี๋ยวตอนเย็นก็อาจคุณฝนก็อาจจะมานะคะขอบคุณมากมายนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะคุณสิริพงษ์เป็นเหมือนกันไหมคะ อ่า ยอดวิวอ่าโบนัสน่ะเยอะมากๆเมื่อก่อนเมื่อก่อนแค่ พันหนึ่งก็ขึ้นแล้วเซนแต่เดี๋ยวนี้ห้าพันสี่พันห้าพันถึงพลังบวกนะคะคุณลักษิกานะคะ วันนี้ยายเรืองจะอยากกินอะไรก็ไม่รู้นะคะ เหมือนฝนจะมาแล้วค่ะเหมือนฝนจะมาครึ้มมาแล้ว ลมก็มาแล้วไม่น่าจะ อ่านานนะคะ เข้ามาส่งพลังบวกนะคะวันนี้ก็ทำงานไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ เสร็จแล้ว ขอบคุณมากมายนะคะ วันนี้ลูกค้าไม่มีและช่วงบ่ายๆก็จะว่างก็เลยอ่าลอง ถ้าช่วงเที่ยงก็ยังมีคนเยอะอยู่ก็เลยช่วงบ่ายแล้วก็คงจะหมดแล้วแหละลูกค้าก็จะมี นานมากๆก็หาไม่เจอต้องไปหาที่คอมเมนต์อ่าถ้าเผื่อไปหาทางแว่นขยายก็เขาบอกว่าไม่ได้มันก็ได้อยู่นานๆแต่เราจะไปทำบ่อยๆมันไม่ได้เขาบอกเนาะ <coughs> ก็จะกลัวมันเน่านะกลัวแบบว่าดูดูไม่ดีแล้วอ่ะเรานี่แหละก็เลยไม่ซื้อแต่เห็ดอย่างอื่นไม่อยากกิน อ่าคิดอยู่ว่าจะแกงดีไหมคิดเดินไปเดินมาโอ้มาแกงดีกว่า ครึ้มมาแล้วฝนจะมาแล้ว คุณฝนจะมาแล้วนะคะคุณฝนจะมาแล้ว เหลืออีกสิบกว่า ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ เพื่อนๆคนไหนอ่าที่เราตรวจสอบเหมือนกันก็คงอ่ารอต่อไปนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อาจคาดเดาว่าเรามีอะไรมั่งที่ยังไม่ครบนะคะ ฝนก็ตกไปหยุดไปสักพักหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่จันทรนะคะ คุณแม่ไหวๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกทุกคนนะคะ ก็เลยอ่าช่วงเที่ยงก็ไม่ว่างเนาะไม่ว่าง อ่าดูเพื่อนก็ดูได้นิดหน่อย อ่าเป็นบางโอกาส ตอนนี้อ่าลูกค้าช่วงเที่ยงก็จะเยอะนิดหน่อยเพจใหญ่ๆก็พูดนะเพราะว่าเขามันไม่ได้อะไรแล้วก็วางไว้ก่อนเขาว่าอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ยายเรืองบอกว่าถ้าถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งที่ที่แบบว่าผ่าน ก็ขอบคุณนะคะที่ยังเป็นเพื่อนให้กำลังใจกันตลอดเนาะก็เวลาลงอะไรก็ให้กำลังใจกับภาพนิ่งนั่นแหละสิริมายายเรืองก็เห็นแต่ภาพนิ่งสิริมาเพราะว่าสิริมาสร้างรายได้ กินอ่าอ่าลูกท้อเนาะไม่ค่อยได้กินหรอกที่บ้านก็มีแต่ว่าเราไม่ได้ค่อยได้กลับช่วงเขาออกลูกเนาะอ่าที่หลังบ้านนะเยอะเลยน้องมันก็ขึ้นอ่ะเขาก็ขึ้นไปขาย ไปแบบนี้เนาะไม่เป็นไรหรอกส่งภาพนิ่งไปนะคะอย่างคุณแม่รังสีก็อ่าส่งมาถ้าขึ้นหน้าฟีดนางก็ให้กำลังใจกับทุกคนนั่นแหละ แต่อ่าบางทีน่ะเพื่อนที่เก่าๆ วันนี้อ่าเป็นยังไงมั่งคะทางโน้นฝนตกไหมคะที่นี่เหมือนมืดเริ่มมืดมาเลย <laughs> วันนี้ไม่น่าไม่น่าจะผ่านไปได้นะคะคุณฝนนะคะก็ขอบคุณนะคะคุณลักษณ์นะคะช่วงบ่ายนะคะวันนี้ก็อ่ามาคุยกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะยังไม่ผ่านรอตรวจสอบนะคะไม่รู้ว่าจะรอไปถึงไหนเพื่อนๆทุกคนก็รอที่จะรับฟังข่าวดี ยังไม่ได้เข้าไปเลยอ่าช่วงนี้ฝนตกไม่ค่อยได้เข้า สวัสดีค่ะสวัสดีคุณจันฉายคุณจันฉายขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจอ่าวันไหนว่างอ่านางก็จะแวะอยู่แต่บางทีอ่าเวลา ยาวเต็มไปหมดเลยทีนี้วันแรกก็ไปลบกลัวว่ามันจะเป็นแบบซ้ำกันไงกลัวว่าคลิปเรียวกับคลิป อ่าเขาไม่ได้ตัดด้วยนะคะเขาไม่ได้ตัด แบบว่าถ้าถ้าตัดเป็นคลิปสั้นใช่ไหมเราก็จะไม่ไม่มากเลยแม่โบนัสน่ะ คิดว่าเขาคงนะให้ให้ไปตลอดนั่นแหละนางว่าโบนัสน่ะนางคิดว่าให้ไปตลอดเนาะ คิดว่าแบบนั้นเพราะว่าพอพอจบเดือนนี้เขาเดี๋ยวเขาก็ที่มาให้กำลังใจเนาะขอบคุณมากมายนะคะตอนนี้ก็อ่า อ่าทำงานแล้วค่ะทำงานแต่ว่าขึ้นอ่าเวทีช่วงอ่า ทำงานนะคะสวัสดีค่ะคุณอ่ากุ้งเช้านะคะก็ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนนะคะเข้าหน้าฝนก็จะ อ่านิดนึงนะคะ ก็จะฝนตกอ่าเกือบทุกวันนะคะโดยมากก็ทุกวันนะคะไม่ตกกลางวัน ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจเนาะ เพื่อนคนโน้นคนนี้หน้าฟีดเนาะแต่บางวันก็ไม่ว่างจริงๆนะคะบางทีอย่างเมื่อวานเนี่ยบ่ายบ่ายนางก็ไปตลาดเนาะประมาณประมาณนี้แหละไปตลาดทีนี้